ก็บ้านอยู่ใกล้ถนน คนเดินไปเดินมาเขาก็มาแวะคุยมั่งอะไรมั่งเนี้ยมาขอน้ำผึ้งมั่ง นี่ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นแท้ๆเขาเป็นมาแล้วเลยก็มาติด คนบนบ้านนี้อีก3 คนเขาไม่ติดติดยายคนเดียวกลัวฉันนึกว่าฉันตายอ่ะ มันนอนหายใจไม่ออกวันนั้นคืนนั้นปากที่เป็นตะเกียบอ้าปากไม่ออกเลยมันงงมันเวียนไปหมดลุกไม่ได้ตั้งหัวไม่ขึ้นเลยใจคอตัวสั่นไปหมดนึกว่าตายค่ะ จะไปโรงพยาบาลฉันก็ท้อว่าฉันเดินไม่ได้แล้วคนที่เขาไปเขาบอกว่า มันไปห้องน้ำไกล ไปห้องน้ำไกลแล้วก็เวลาเขาให้อาหารก็ต้องเดินไปเอาไกลและโทรศัพท์ฉันก็ไม่มีและฉันก็ใช้ไม่เป็นด้วย ฉันไม่อยากไปนี่พอเป็นมากขึ้นก็ไอมากกว่านั้นไอขาเป็นเลือดอะลูกชายอยู่ที่ประกอบหมอไปรักษาอยู่โน่นน่ะพิจิตรน่ะ แม่ต้องไปนะแม่อยู่บ้านไม่ได้นะถ้าแม่อยู่แม่ตายนะ นี่คิดจะไปก็ไม่มีรถมารับ แต่งตัวตั้งแต่เย็นตั้งแต่ค่ำก็เลยไปไม่ได้ คนจะไปส่งเขาก็บอกประธานก็บอกให้ไปเถอะฉุกเฉินได้ นี่ก็ คนจะไปส่งเขาก็บอกเดี๋ยวก็ติดเคอร์ฟิวไม่ไปจะไปโรงพยาบาลก็ไม่ได้ไปคงจะต้องตายแน่ๆเลยก็รอบๆนี่เขาตายเป็น 5-6 คนแล้วอะ ก็เลยพอรุ่งขึ้นหมอเอายาตัวนี้มาให้เนี่ย เลยกินยาเนี่ยกินกระทุ้งใหญ่เลย เท2 เม็ด2 เม็ด2 เม็ดกินทุก4 ชั่วโมงหายเลยไม่ต้องไปซื้อยาแก้ไอไม่ต้องไปโรงพยาบาลเลย ขอบคุณคุณหมอด็อกเตอร์ค่ะขอบคุณหมอทุกๆคนขอบคุณอสต.อุ้ยแนะนำเอายามาให้กิน เขาดูแลช่วยเหลืออยู่เรื่อยเลยค่ะ ขอบคุณมากทุกๆคนค่ะ
คุณยายอยู่ในบ้านใช่ไหม มาเยี่ยมคุณยาย คุณยายบ้านเนี้ย วันนั้นสภาพไม่ดีเลย ก็ไม่มีแรง แล้วก็มีอาการไอหอบเหนื่อย ก็สูงอายุด้วย85โรคประจำตัวเพียบเบาหวานความดันไขมันหัวใจโรคไต เพียบวันนั้นเราก็เป็นห่วงอยู่ว่าดูอาการไม่ค่อยดี นะครับ ตัวซีดเหลืองไปหมดมาแล้วคนสวย เก่งแล้ว คนนี้นี่ไฮไลท์เลยเนี่ย ดีใจครับ ชื่นใจครับตอนแรกคุณยายอยากจะไปโรงพยาบาลแล้วไม่มีเตียง ก็รอเตียงหลายวันแล้วก็ เลยไม่มีทางรักษาแล้ว เสร็จแล้วพอดีผมเข้ามา พอเข้ามาเราก็ได้แนะนำวิธีการใช้ยา แล้วคุณยายก็ทานยาเรื่อยๆจนอาการเป็นปกติแล้วดูแข็งแรงเลยครับดูแข็งแรงมาก โอ้วันนั้นนี่นั่งถัดกับพื้นนะครับ จะขยับตัวนี่ไม่มีแรงขยับไม่มีแรงถัด นะครับตัวซีดตัวเหลืองหมดเลย วันนั้นมีอาการลงปอดละ ไอ หอบเหนื่อยเจ็บหน้าอก นะครับ ก็วันนี้ดูปกติดีแล้ว
สำหรับยายนะ กำลังเป็นไอขากออกเป็นเลือดเลยก่อนหน้าที่หมอจะมา2 วันนะเวลาไอจะแน่นหมดหน้าอกหน้าใจเนี่ยเจ็บหมดเพราะว่ามันไอติดต่อติดต่อติดต่อกันเรื่อยเลยจนลูกบอกว่าให้ไปโรงพยาบาลทีนี้พอจัดแจงจะไป
ครับ
โรงพยาบาลก็ไม่ว่างรถก็ไม่มีเตียงก็ไม่ว่างอะไรไม่รู้จนหมดเวลาก็เลยไม่ได้ไป
ครับ
พอรุ่งขึ้นหมอเอายามาให้กินทุก4 ชั่วโมงเลยกลางคืนก็กิน
อ๋อตามที่ผมบอกเลยนะ
ไม่ตามนักกว่าด้วยบอก3 เม็ด
<laughs>
3 เม็ดใช่ไหม3เม็ดกิน2
ครับ
ครั้ง
อ่า
ฉันกิน ครั้งหนึ่งเม็ดเกินอีกเม็ดหนึ่งตัด ปาก
ใส่กรอกปากเลย
ใส่ปากแล้วจับตรงคอ
วันนั้นที่หมอมาไม่ได้พูดอย่างนี้นะ
ค่ะ
ไม่มีแรงใช่ไหม
ไม่มีแรงค่ะ
<laughs> แล้ววันนี้ดูสาวขึ้นสัก10 ปีไหมเนี่ย
<laughs> หายแล้วทีนี้กินกลางคืนก็กินสี่ชั่วโมงกิน4 ชั่วโมงกิน
<laughs> ครับ
กินอันนี้ยาก็ไม่ได้ไปซื้อกินยาตัวเนี้ย
แก้ไอไม่ต้องแล้ว
ไม่ไอเลย
ไม่ไอเลยอ๋ออาการไอหายแล้ววันนั้นที่มีไข้อ่ะไข้ลดไหม
ค่ะ ลดค่ะใครก็เขามีเครื่องมาให้วัด 35.6 มั่ง 35.4 มั่ง
อ๋อคือพอกินยาวันหนึ่งก็เริ่มลดเลย ใช่ไหม
พอกินเข้าไปวันพอวันที่สองก็เริ่มลดเรื่อยๆนี่
ถ้ากินยาตัวนี้ก็ไม่ไอแล้ว
ไม่ไอค่ะ
แล้วอาการแน่นหน้าอกที่ว่าเจ็บหน้าอก
<laughs> มันไอมากมันไอก็เจ็บหมดทั้งตัวเลย
มันหายวันไหน อ๋อไอจนแน่นหน้าอกเจ็บชายโครงไหม
คลำนะโอ้มันลงปอดหรือเปล่ามันเจ็บหน้าอก <laughs> เจ็บเจ็บเจ็บใต้เนี้ยโอ้ยขลำดู
เจ็บหน้าอกแล้วเจ็บชายโครงไหมเวลาหายใจ อ๋อเจ็บใต้ซี่โครงใช่ไหม
ค่ะเจ็บใต้นมเนี่ย
อ๋อ ใต้นมเนี่ย
ค่ะเจ็บหมดตำเนี้ย
หายใจเข้าออก ตอนนั้นหายใจเข้าออกเจ็บไหม
เอาโหหายใจไม่ดีเลย
หายใจไม่ดี
ขากทั้งสเลก ขากทั้งสั่งน้ำมูก
อ่า
คืนนึงมันไม่ได้นอนนะมันไอตลอดเดี๋ยวไอเดี๋ยวไอ กระดาษม้วนใหญ่ๆเงี้ยตัดทีแค่เนี้ยดึงออกมาขากมั่งเช็ดมั่งหมด หมดกว่าจะสว่างนี่หมดก้อนเลย
อ๋อ มีแต่น้ำมูกน้ำลายเป็นเสมหะออกมาแต่วันนั้นเหมือนไม่ค่อยมีแรงเลยใช่ไหม
ค่ะทะเลค่ะ เนี่ยตั้งวันนั้นเนี่ยเพิ่งจะลงมาเนี่ย
อ๋อ
ก็พอดีพอ
ให้คุณยายก่อนแล้วกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ดีมากเลยยาตัวเนี้ยดีมากเลย
แล้วคุณยาย หลังจากทานยาเนี่ยนะหลังจากที่ทานยามาอาการ หลายวันไหมครับกว่าจะรู้สึกว่าดีขึ้นเบาเนื้อเบาตัว
ไม่หลายวันเลย พอกินคืนนั้นพอมันก็สาไอเรื่อยเลย
คือพอกินคืนนั้นรู้สึกไอลดลงเลย
ไม่ค่อยไอ ลดลงคันคอมั่งก็ กินยาเลย
อ๋อ
เปิดเทใส่ปากเลย
ครับหลังจากกินยา Kerra ตัวนี้ไปหลายวันไหมถึงจะรู้สึกกินข้าวอร่อยขึ้นนะ
อ๋อไม่หลายวันหรอกพอ2-3 วันก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆตอนที่ไอมันจะหงุดหงิดมันจะร้อนในตัวเนี่ย หงุดหงิดมากเลยแล้วก็
อ๋อมันจะร้อนเหมือนรุ่มๆในตัว
ร้อนเผาหมด
ร้อนเผา
แล้วหงุดหงิด
อ่าอ่า
ในตัวนั้นไม่มีความสบายเลย
อ่าอ่า
แล้วเดี๋ยวไอเดี๋ยวไอไอไม่ได้หลับได้นอนเลย
ครับ แล้วพอทานตัวนี้ไปเย็นไหม
ดีค่ะ
มันสงบไหม
สงบสบายเลย
สงบรู้สึกสบาย
ไม่ต้องไปซื้อยาอื่นกินนะพอกินยาตัวนี้ไม่ต้องซื้อเลยกินนี่ตลอดเลยตอนนี้
<laughs> ก็รู้สึกชื่นใจครับที่เราได้เข้ามาดูแลชุมชนอย่างผมเองเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ผม85ใช่ไหมครับเราเองก็มีความรู้สึกว่าอยากจะให้ท่านอยู่กับเรานานๆก็เป็นอย่างนี้ทุกคนนะครับถึงคนแก่คนทุกคนมีคุณค่าในชีวิตของตัวเองหมดคือในชุมชนแออัดอย่างนี้ก็คือว่า อย่างที่เราทราบกันนะครับก็ค่อนข้างที่จะด้อยโอกาสในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องเตียงเรื่องการรักษาพยาบาล แล้วยิ่งในทุกวันนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องสาธารณสุขเราค่อนข้างจะ เกินกำลังอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ดีใจที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้มาช่วยพวกเขาแล้วก็ประคับประคองให้ผ่านช่วงเวลาที่วิกฤตไปได้ให้ทุกคนปลอดภัยนะครับแล้วหลังจากครั้งที่แล้วที่ผมมา 25 คนที่ติดเชื้อวันนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับทุกคนก็สุขภาพดีแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยก็ถือว่าชื่นใจมีความสุขครับ